มาเจอที่เขาเรียกว่าประตูเงินประตูทอง มาเจอประตูที่หนึ่งประตูอะไรครับ
ประตูเงินค่ะ
ประตูเงินครับท่านเศรษฐีให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
ยังไม่ได้
ทำไงครับ
ต้องขออะไรที่มันมีพลังเลยค่ะ
ทำอะไรดีครับ
วิดพื้นดีไหมคะ
เวทพื้นนะครับกี่ทีครับ
ห้าทีค่ะ
ห้าครั้งอ่าเตรียมตัวเจ้าบ่าว เวทพื้นห้าครั้งปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ สี่ สี่ อ่าพอใจไหมครับ
ยังไม่พอใจเลย
ทำไงดีครับ
ขอบอกรักเจ้าสาวได้ไหมคะ
บอกรักเจ้าสาวอ่ะถือไมค์เลยครับ
สามภาษา
สามภาษานะภาษาที่หนึ่งอะไร
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยไง
รักอ้อนะครับ
อ่าภาษาที่สอง
เกาหลีค่ะ
เกาหลีครับ ได้มากกว่า
สลังเฮโย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำท่าด้วย อ่ะหนึ่งสองสาม
สลังเฮโย
อ่าช่างภาพทันนะอ่าภาษาที่สาม
ภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนอ่า
我爱你我爱你。
อ่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะรับซอง